กราบคุณครูผู้ประสิทธิ์ชีวิตสร้าง เป็นแบบอย่างความดีที่ยิ่งใหญ่ ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ปลูกต้นไม้แห่งปัญญาให้ใฝ่ดี กล่าวถึงครูผู้สร้างด้วยหัวใจ ครูประถมวัยสร้างศิษย์คิดพาที ครูจรรยาเมตตาเปี่ยมปราณี และครูศรีสุดาเสียงสดใส ครูมาลินีสอนให้คิดอ่านเขียน ให้พากเพียรอ่านออกและเขียนได้ ครูสุธาวดีสอนศิษย์ด้วยหัวใจ สอนพูดได้ I love you รู้ควรลอง ครูพรระวีสอนสังคมศึกษา เปี่ยมศรัทธาเคารพไม่มีสอง ครูจิรพัฒน์สอนวิทย์คิดทดลอง พัฒนาสมองและสังเกต ครูอำไพใจเมตตาสั่งสอนศิษย์ ด้วยดวงจิตอุทิศให้เด็กพิเศษ ครูวาทินีสอนภาษาต่างประเทศ ครูพิเศษนาตาลีชีโซคาย ครูเรไรพาสานงานอาชีพ จากหลักสิบพาเสริมเพิ่มรายได้ ครูสุดาวรรณพาคิดบวกลบไกล เด็กๆได้ออมเงินฝากธนาคาร ครูบุญลาภสร้างเสียงดนตรีไทย สอนศิษย์ให้บรรเลงเพลงขับขาน ครูสมเกียรติสอนศิษย์ก่อเกิดงาน ด้วยจิตวิญญาณบรรจงลงพู่กัน ครูพนภัสสอนวิทย์พิสมัย ไดออกไซด์ถอดถ่ายในทุกวัน ครูไพโรจน์สอนคอมวาดความฝัน ว่าสักวันเด็กก้าวไกลในไอที ครูนันทวรรณสอนไทยให้รู้ค่า สร้างภาษางดงามตามวิถี ครูรัตนชัยปกครองควรลองดี สร้างเด็กที่รู้ระเบียบเฉียบกีฬา ครูมานะสอนคณิตคิดเก่งกล้า ควรรู้ค่าปูชนีย์การศึกษา ครูวสันต์สอนสังคมศาสนา ปลูกจิตกล้ารักชาติศาสน์กษัตริย์ ครูบำรุงช่างไม้และไฟฟ้า โค้ชกีฬาทำได้สารพัด ครูเบญจพรธุรการดีไม่มีขัด เอกสารจัดเก็บครบจบทุกงาน รองภัทราภรณ์ขับเคลื่อนวิชาการ สื่อประสานสร้างสรรค์โครงการหลาย ผอ.คุณพัฒน์บริหารเก่งถึงเส้นชัย เปี่ยมด้วยใจเมตตาเด็กและครู ขอบคุณวัดวังน้ำขาวโรงเรียนหนู ขอบคุณครูเปี่ยมไมตรีที่พาสู้ สอนด้วยใจดูแลให้ปลอดภัยด้วยใจครู ใส่ใจหนูดั่งลูกหลานของท่านเอย